โอ้โห
แตก ตอนนี้เราอยู่ที่ Boost Fitness นะครับกับพี่ตีตีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่
ครับสวัสดีครับ
Boost Fitness เนี่ยมีโอมากาเสะ
ใช่อาหารญี่ปุ่น
ฟิตเนสนะครับแต่มีโอมากาเสะชื่อร้านอะไรพี่
ใช่ Kato โอเค
Kato เดี๋ยววันนี้พี่ตีพาไปชมตามไปเลย
จัดไปครับ
ก็มาถึงก็จะมีถั่วให้ก่อนนะครับ
อืม ตามด้วยถั่วแระนะคะอีดามะเมะ
น้ำมันแม่
เซรุคากิครับผม อันนี้เป็นหอยนางรมสดจากฮอกไกโดนะครับ
ครับผม
อันนี้ base ซอสมันจะเป็นพอนสึเปรี้ยวๆอยู่แล้ว แต่ผมบีบเลมอนเพิ่มความหอมครับ
คาเบะหอยนางรม
นะครับเซรุคากิครับ
คำเดียวเลย จบ
เป็นไงคะ เป็นไง
อร่อย
มันเป็นไงข้างในมันจุยซี่ไหม
ขนหัวลุก เป็นไง
เข้าใจละคือต้องบีบมะนาวนะมันไม่คาวไง
อืม
พอนสึแบบ ญี่ปุ่น
อืม
โฮตารุอิกะครับผม
อ่า
เป็นปลาหมึกหิ่งห้อยครับ
ปลาหมึกหิ่งห้อย
อ่าปลาหมึก
ใช่
เบ๋คล้ายเมื่อกี้ เปรี้ยวใช้เปรี้ยวดับคาว สะอาดเลย
ซุมะเตมากิครับผม อันนี้เป็นตัวเคลียร์เป็นตัวล้างปากเราก่อนที่เราจะเริ่มทานซูชิ
ครับ อืมล้างปากจริง
ปลาซาดีนครับผม
อืม พูด คำแรกมาแล้ว
มาไดครับผมกระพงแดงครับ หรือว่าจะเอาเยอะกว่านั้น
เอออร่อยอร่อย
ข้าวเคอเขาก็อร่อยอยู่แล้ว
เอาไป แดกค่ะ
น้อยแจ้งได้นะครับ
เป็นไง
อาจจะไง อันนี้แนะนำใช้มือทานนะครับ ถ้าใช้ตะเกียบมันอาจจะ ไม่ได้
อันนี้คืออะไรครับพี่
เป็นหอยแครงญี่ปุ่นครับ
อียะ แตก
มือเธอใหญ่ไป
อืม งงงนิดนึง
กึบกึบใช่งงงนิดนึง
มีเพิ่มข้าวนะ
แต่ที่นี่มันเปิดกี่โมงกี่โมง
ที่นี่เหรอ ที่นี่เปิดกี่โมงกี่โมงครับ
ถ้าเปิดจะเป็น5 โมงครับถึง4 ทุ่ม
อ๋อ5 โมง 4 ทุ่ม
อ๋อแล้วถ้ามาแบบผมมาแบบเพื่อนมายกเซตอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามาโอมา
ต้องจองก่อน
วันหนึ่ง
แต่ถ้าโอมาก็คือมี6
จองก่อน
โมงถึงทุ่ม
วันละรอบ
อ๋อสองรอบ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรนะพี่กุ้งฝอย
ใช่ครับญี่ปุ่นเรียกกุ้งขาวครับชิโร่แปลว่าขาว
อืมอันนี้ต้องใช้มือด้วยป่ะพี่
อีบิแปลว่ากุ้ง
ถ้าใช้มือก็จะดีครับ
โอเคครับ
เพราะ ผมจะไม่ได้ปั้นเต้าให้ครับผมทำเป็น air pocket ไว้
โอ้โห โอ้
เฮ้ยอร่อย นี่อร่อยหมดเลย เพราะว่าพี่ข้างบนพี่โรยส้มได้ไหมส้ม
ใช่ครับเป็นสีส้มอยู่ครับ
ยูสุวะเนี่ยพี่
ใช่ครับ
อะไรที่เป็นยูสุแม่งแพงเสมอ
โอ้
กะอุนิครับผม
อันนี้ท็อปฮิตนะครับ
ปิ้นเลย
ปิ้นเลยอ่ะ ละเลียดอยู่นั่นแหละไปลุย เป็นไง ใส่หัวนี่ยังไง
เต็มคำ มันเน้น
มันเน้นๆกว่าจะได้กิน
โอ้ โอ้โห วาสนาดีไว้มีคนป้อนนะ
เป็นเป่าฮื้อนะครับผัดเอโซ สีเขียวด้านบนนี้วาซาบินะครับระวังนิดนึง
ครับ เที่ยไปเขียวๆข้างล่างนี่คืออะไร
เป็นซอสตับครับ
อ๋อซอสตับนะครับ
เป็นซอสที่ทำจากตับของเขาเอง
อืม อร่อย อืม อร่อยอร่อย
หมดเลยเรียบ
มาแล้ว
ชูโทโร่ครับเป็น
ครับ คือทูน่านะครับมันจะมี3แบบอากามิชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่นะครับ อากามิเนี่ยมันจะไม่มันเลยส่วนชูโทโร่เนี่ยมันจะมันขึ้นมาหน่อยส่วนโอโทโร่ก็จะเป็น ขาวๆอันนู้นนะครับจะมันสุด
อันนี้มันนิดนึงครับว่า
ผมชอบอากามิ โอโทโร่มาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องบรรยายถึงสรรพคุณนะครับคือที่สุดของทูน่าแล้ว นี่มาแล้ว เป็นไงครับ
อร่อยครับ
ส่วนนี้ก็เป็นไข่แซลมอนนะครับ basic ทรงๆเลย เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ อันนี้คือไข่แซลมอนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไข่ปลา
ใครเป็นเกานะครับ อย่าได้แตะชนะเนี้ยบอกเลย
มีพักแน่
damage แรงมาก
โอเคไปได้
ปลาไหลนะครับ
ปีหน้าไม่ไป
อร่อยครับ อร่อยมาก
เวกัสน่าจะ
อันนี้คืออะไร
ดี อร่อย
โอ้ยไปเวกัสอยู่
เป็นนี่โทโรมากิครับผมเป็นทูน่าสับนะครับ แล้วก็ chop รวมกับพวกหอมเขียวญี่ปุ่นหอมขาวญี่ปุ่นนะครับ
ครับทูน่าสับนะครับ ไข่หวานนะครับ เชฟครับอันนี้ทำมาจากอะไรนะครับ
เป็นเบสหลักจะเป็นกุ้งนะครับ
กุ้ง
กุ้งแล้วก็ไข่แล้วก็ใช้เป็นมันมือเสือครับนากาอิโมะเป็นตัวเชื่อมระหว่างกุ้งกับไข่ ก็จะปรุงรสด้วยโชยุมิรินน้ำตาล
ครับ ครับ ซุปอะไรจ๊ะพี่อันนี้
เป็นซุปมิโซะ
มิโซะ basic เลย โอ้โห อันนี้ไม่ต้องรีวิวรสชาตินะครับรู้ๆกันอยู่ สำหรับผลิตภัณฑ์ของผมนะครับมีทั้งหมด3ตัวก็อธิบายง่ายก่อนก็คือวิตามินเม็ดฟูอโลฮาของผมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คอลลาเจนไม่ได้กินแล้วหน้าไม่หน้าใสหรือว่าช่วยลดความอ้วนนะครับมันคือมัลติวิตามิน plus กับแมกนีเซียมนะครับใครที่ออกกำลังกายหนักๆหรือพักผ่อนน้อยจากการทำงานนะครับมันจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันคุณกลับมาแล้วมันทำให้คุณฟื้นหรือใครนะครับที่แฮงก์จากการปาร์ตี้มานะครับลองทานดูผมบอกเลยเพราะว่า1กล่องเนี่ยมีแบบนี้15ซองนะครับแคลอรี่ไม่มีใส่ลงไปแค่นี้เลยผสมน้ำนะครับรสชาติอร่อยมากผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะครับย้ำนะว่าเป็นวิตามินส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเนยถั่วอัลมอนด์นะครับใช้อัลมอนด์เกรดที่ดีที่สุดนะครับเป็นออร์แกนิกไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่เกลือแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันปาล์มนะครับคือเอาไปทานได้เลยมันช่วยลดคอเลสเตอรอลเพิ่มไขมันดีให้พลังงานที่ดีนะครับแล้วใครจะเอาไปทานลดความอ้วนก็ได้ยิ่งทานกับเจ้านี่เนี่ย rice cake เนี่ย1ซองเนี่ยอันนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับทำมาจากข้าว70แคลเอง นี่ฟังเสียงนะครับ อร่อยมาก ทานได้ทุกเพศทุกวัยครับเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่คนแก่ทานได้หมดเลยครับเสื้อด้วยอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของผมทั้งหมดนะครับ ใครที่อยากอุดหนุนสนับสนุนหัวไข่นะครับฝากหน่อยนะครับเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมกินจริงแล้วใช้จริงตลอดนะครับสั่งด้วย <laughs>